สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อหมิงครับเอ่ออยู่กรุงเทพเนี่ยครับผม เอ่อรู้จัก รู้จักครูเต้จากเว็บไซต์จาก Google ฮะรู้จักจาก Google
พี่เหม่งครับเอ่อเรียนกับผมแล้ว feedback เป็นไงบ้างครับ
เอ่อเรียนกับครูเต้แล้วคือได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง eBay เยอะมากเลยนะครับ
เราเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะพี่เนาะ
ก็คือครับก็คือเริ่มจากไม่รู้อะไรเลยแล้วก็มาเริ่มเรียนครูเต้ก็จะสอนเป็น step by step จากแบบว่าอย่างกรณีผมเนี่ยคือจากที่ไม่รู้อะไรเลยก็มาเริ่มที่ขายสินค้าได้นะครับซื้อสินค้าได้ขายสินค้าเป็นลักษณะเนี้ยครับ
เรื่องภาษาต่างประเทศไม่น่ากังวลเลยนะพี่เนาะ
เรื่องภาษาต่างประเทศไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเรามีเรื่องของเว็บไซต์ครูเต้จะสอนเรื่องของหลักการแปลก็คือใช้ Google Translate สามารถแปลได้คนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษคือไม่ต้องคือคิดว่าคือไม่ต้องมีความกังวลเลย ยิ่งไม่รู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ยิ่งไม่มีปัญหาเพราะว่าคือเราเรื่องเรื่องของการใช้เนี่ยครูเต้จะสอนทีละขั้นทีละขั้น step by step ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับเรามาเรียนซ้ำกันได้ไม่จำกัดนะครับ
ครับก็เรื่องของการเรียนซ้ำเนี่ยก็คือเรียนซ้ำได้ตลอดผมคิดว่าเรื่องของค่าเรียนของที่นี่นะครับเรื่องของค่าเรียนที่นี่เนี่ยก็คือคุ้มค่ามากๆเนื่องจากว่าคือครูเต้สอนเนื่องจากว่าจากคุณไม่รู้อะไรเลยภาษาอังกฤษอาจจะไม่รู้เรื่องของ eBay คุณไม่รู้จักคอมพิวเตอร์คุณไม่รู้ครูเต้สอนจนใช้เป็นได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็หากคุณยังไม่เข้าใจอีกก็คือสามารถเข้ามาเรียนซ้ำได้อีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหรืออาจจะมีการโทรถามไลน์ถามแล้วก็แล้วก็มี Facebook กลุ่มที่สามารถสอบถามอะไรต่างๆได้แล้วก็ สามารถมีการ สอนทางไกลแบบรีโมทก็ได้นะครับตรงนี้คือสำหรับผู้ที่อยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา เรื่องของการเดินทาง
ขอบคุณครับ
ครับ